โอ้โห คอมเมดี้ตูน เรื่องยายติ๊กแตก Swipe and Sweat <laughs> เปิดฉากความฮาป่วนจิต เมื่อยายได้มือถือใหม่ และไฟแรงยิ่งกว่าซิม 5G แต่แค่จะสไลด์หน้าจอยังเหมือนฝึกลากไม้กวาดในอากาศ หลานเลยต้องรับบทครูติ๊กตอกจำเป็น ที่ไม่ทันได้ตั้งตัวว่าต้องเป็นนักเต้นคู่ยายในสไตล์แอโรบิกคลาสสิกบุกโลกโซเชียล
<laughs> ยาย นี่คือ TikTok นะครับ ถ้าไม่ชอบก็สไลด์ขึ้นไปเลย มันเร็ว สนุก เหมือนดูละครตอนละ 15 วิ
โอ้ยหลานเอ๋ย จะดูอะไรก็กดกดลากลากยายนวง สมัยยายเปิดวิทยุยังต้องหมุนหัวเข็มเลย
ไม่เป็นไรครับ ลองดูนี่คลิปเต้น เดี๋ยวยายลองทำตามท่านี้นะครับ เชอะเอิงเอย
อุ๊ย ยายเต้นได้ แต่ทำไมท่าเขาดูไม่มั่นใจเท่ายาย ยายต้องขึ้นจากยกแขนเปิดซาว
ยาย นี่มัน TikTok นะ ไม่ใช่แอโรบิกเขาที่ลานวัด
เต้นจะให้มันมันต้องเริ่มจากเอวล่างโยก เอวบนปล่อย ยุคยายเขาเรียกว่าหมุนจานแปลงร่าง
<laughs> งั้นผมจะอัดคลิปลงให้แล้วกัน คนดูอาจจะอินกับแอโรบิกย้อนยุคสถานแอบก็ได้
ดี แล้วอย่าลืมใส่แคปชั่นยายใหม่ มือถือใหม่ใจเดิมด้วยนะ
<laughs> ยอดวิวพุ่งแน่ครับ ผมว่าคนติดตามยายอาจเยอะกว่าผมอีก
แน่นอนสิ TikTok ของยายไม่มีฟิลเตอร์ แต่มี feel
แสดงว่ายายไม่ใช่สาย content creator แต่เป็นสายคอนเทนต์ขำเหนื่อย
<laughs> สวัสดีค่ะ ยายเหรียญทองแดน TikTok ฝากไลค์แชร์ สาธุด้วยนะลูก สรุปความป่วน มือถือรุ่นใหม่ไม่ไหวเท่าใจยายที่อัปเดตเร็วกว่าซอฟต์แวร์ เต้นไม่ตรงจังหวะไม่ใช่ปัญหา แค่ขอให้ตรงใจคนดู TikTok อาจมีหลายเทรนด์แต่ยายมีเท้าแดนซ์อมตะเป็นเอกลักษณ์ <laughs>